สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่กับมัดหมี่คือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เทิงมัดหมี่เทิงฝนตกพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้องฝนตกฝนตกแซงแซะแซงแซะหมดมื้อพี่น้อง ฝนตกลิ้นพี่น้องไปไสบ่ได้ก็เลยมัดหมี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ปกติก็มัดทุกมื้อล่ะพี่น้อง มัดหมี่ไปนำฟังเสียงฝนไปนำล่ะพี่น้องฝนตกลิ้นพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง ฝนตกคักคักพี่น้องมีฝนตกพี่น้อง ฟ้ามืดพี่น้องฟ้ามืดฝนตก ฝนตกพรำๆทั้งวันเลยนะคะวันนี้ เทิงฝนตกเทิงมัดหมี่พี่น้อง